จาก Academy ที่ถูกมองว่าทำเพื่อการตลาดมากว่า 10 ปีครับแต่ว่าณเวลานี้ครับ 2-3 ปีหลังเริ่มที่จะมีการผลิดอกออกผลผู้เล่นเยาวชนครับให้เราเห็นบ้างเป็นประปรายแล้วครับอย่างไรก็ตามวันนี้เจาะคอนเทนต์เรื่องนี้กันครับกับรายการโอ๊คอยากเว้า สวัสดีครับอยู่กับรายการโอ๊คอยากเว้าครับเว้าทุกเรื่องเว้าทุกข่าวว่าทุกเหตุการณ์ของโลกลูกหนังที่น่าสนใจตามเดิมเลยนะครับมาที่ฝั่งสิงห์บลูกันบ้างครับกับเรื่องของคอมแพมอะคาเดมี่นะครับผมอะคาเดมี่ที่เรียกว่าตอนนี้กำลังเป็นแหล่งช็อปชั้นเยี่ยมของ Chelsea แล้วครับหลังจากที่ถูกมองว่าเป็นการตลาดมากว่า 10 ปีนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ add ไลน์ล้ำหน้าก่อนเลยนะครับไปรับชมข้อมูลข่าวสารวงการลูกหนังครับพร้อมกับลุ้นกิจกรรมต่างๆนานาเพียบเหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับพูดถึงทางสโมสร Chelsea กันบ้างครับสโมสรชั้นนำบนเวทีของอังกฤษที่เรียกว่าเราแทบเห็นความสำเร็จในประเคนเข้าใส่อยู่เป็นประจำเลยครับแทบจะทุกฤดูกาลเลยครับสืบเนื่องมาจากทัพสิงห์บลูเนี่ยเรียกว่าเดินตลาดจับจ่ายใช้สอยผู้เล่นชั้นยอดเข้าสู่ทีมด้วยเม็ดเงินมหาศาลเป็นประจำเลยครับแต่ทว่าในช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ยดูเหมือนว่าการซื้อขายของสโมสร Chelsea เนี่ยจะเริ่มลดน้อยถอยลงครับเริ่มหันมาใส่ใจกับการปลุกปั้นผู้เล่นเยาวชนของทีมมากยิ่งขึ้นครับโดยอยู่ภายใต้การดูแลของศูนย์ฝึกที่เรียกว่าคอมแพมอะคาเดมี่ครับได้มีการก่อสร้างขึ้นมาเมื่อปี 2005 แล้วก็ได้มีการเปิดใช้บริการจริงๆเนี่ยก็คือปี 2007 นั่นเองนะครับภายใต้ความต้องการของเจ้าของสโมสรอย่างเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชครับเจ้าของสโมสรผู้เป็นที่รักใคร่ของเหล่าแฟนบอลนะครับเสี่ยหมีใส่ใจมากครับในเรื่องของการปลุกปั้นเยาวชนครับใส่ใจถึงขั้นที่ว่าหมดเงินควักกระเป๋าไปกว่า 100 ล้านพันล้าน เพื่อจ่ายไปกับค่าอาหารการศึกษา รวมถึงเรื่องของการวางโปรแกรมฝึกซ้อมต่างๆนานาแม้ว่าทางผู้เล่นเยาวชนของคอมแพมอะคาเดมี่จะมีเรื่องของการกวาดคว้าความสำเร็จของหลักเยาวชนก็ตามแต่ทว่าสิ่งนึงที่เรียกว่าเป็นเรื่องยากมากๆครับที่ผู้เล่นเยาวชนตรงนี้เนี่ยจะสามารถถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ครับเรามาเห็น Chelsea ซื้อผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามาเรียกว่าเป็นว่าเล่นเลยครับรวมถึงในตัวของผู้เล่นเยาวชนเนี่ยผู้เล่นเยาวชนส่วนมากเนี่ยก็ล้วนแต่ไปดึงมาจากสโมสรอื่นๆแล้วก็เอามาชุบเลี้ยงต่อครับทำให้พวกเขาเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้ทราบถึงความเป็น DNA ของ Chelsea ขนาดแท้จนท้ายสุดเนี่ยก็ไม่วายครับที่จะถูกปล่อยยืมตัวแล้วก็จบลงด้วยการปล่อยขาดถาวรครับจนสังคมภายนอกเขามองว่า Chelsea ทำทีมเยาวชนครับเพื่อทำเป็นการตลาดครับไม่ได้มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะเอามาผลักดันเลยครับแม้แต่น้อยครับมีเพียงคนเดียวก็คือจอห์นเทอร์รี่นั่นเองนะครับที่สามารถถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้นั่นเองนะครับแต่ทว่าจุดแปรเปลี่ยนสำคัญครับมันอยู่ที่ฤดูกาล 2019-2020 ครับเมื่อทาง Chelsea เนี่ยถูกสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือคือฟีฟ่าครับแบนห้ามลงทะเบียนนักเตะหน้าใหม่เข้าสู่ทีมครับจึงเป็นผลครับทำให้ผู้เล่นเยาวชนครับเหมือนกับว่าพบเจอแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ครับได้รับโอกาสครั้งสำคัญครับภายใต้การกุมทัพของแฟรงค์ลัมพาร์ดครับกุนซือที่เรียกว่ามีความชำนาญการในเรื่องของการปลุกปั้นดาวรุ่งเป็นพิเศษครับผู้เล่นดาวรุ่งมากมายครับถูกผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่อาทิเช่นเมสันเมาท์ แทมมี่อับราฮัม ฟิกาโยโทโมรี ริสเจมส์หรือแม้กระทั่งตัวที่ขึ้นมาก่อนแล้วอย่างคาร์ลมาโซดอยครับได้รับโอกาสครับจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีครับโดยผลงานการจบ top four อีกทั้งยังมีการเข้าชิง FA คัพเป็นของแถมครับแม้ว่าผู้เล่นกลุ่มนี้จะไม่สามารถคว้าแชมป์ FA คัพมาครอบครองได้ก็ตามครับก็ถือว่านี่คือนิมิตหมายอันดีแล้วกันนะครับอีกทั้งกลุ่มผู้เล่นเยาวชนตรงนี้เนี่ยถ้าฟอร์มดีวันดีคืนเนี่ยก็เรียกว่าสามารถไปต่อได้ยาวครับกับต้นสังกัดครับเมสันเมาท์ริสเจมส์นี่ก็อยู่กับทางสโมสรตั้งแต่เด็กครับเรียกว่าพิสูจน์ตัวเองจนกลายเป็นหนึ่งในขุนพลครับจนเป็นส่วนสำคัญที่คว้า3แชมป์ในยุคของโทมัสทูเคิลครับประกอบด้วย UEFA Champions League UEFA Super Cup รวมถึง FIFA Club World Cup ครับส่วนผู้เล่นคนอื่นที่ เรามองว่าฟอร์มไม่ดีแล้วไม่ได้ไปต่อเนี่ยอยู่ภายใต้การชุบเลี้ยงจากคอมแฮมอะคาเดมี่มาเนี่ยเรียกว่าเป็นรากฐานสำคัญเลยครับที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถไปสร้างฟอร์มที่ดีต่อกับสโมสรอื่นได้ครับฟิกาโยโทโมรีครับไปอยู่กับเอซีมิลานแล้วฟอร์มเยี่ยมมากๆครับรวมถึงแทมมี่อับราฮัมครับที่ตอนนี้ไปอยู่กับไอเอสโรมาก็ยิงถล่มทลายภายใต้การคุมทัพของโจเซ่ มูรินโญ่ครับนี่ยังไม่รวมแข้งที่เรียกว่าปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางสโมสรอื่นครับแข้งกลุ่มนี้เนี่ยทาง Chelsea เองก็กำลังที่จะดูแล้วก็สอดแสวงหาครับว่าอาจจะกลับมาช่วยทีมในฤดูกาลหน้านั่นเองนะครับทั้งคอนอร์ กาแลเกอร์บิลลี่กิลมอร์รวมถึงอาร์มาโดโบรยาก็ได้ครับซึ่งนั่นแสดงให้เห็นแล้วครับว่าช่วง 2-3 ปีหลังเนี่ย Chelsea ครับไม่ใช่ทีมที่เรียกว่าทุ่มทุนซื้อนักเตะมากมายเหมือนดังเก่าอีกต่อไปแล้วครับจะมีซื้อก็มีซื้อบ้างครับแต่ว่าซื้อในจุดที่เรียกว่าทีมเนี่ยขาดหายไปเท่านั้นจริงๆนะครับแล้วก็หันมาใส่ใจกับการสอดแสวงหาผู้เล่นเยาวชนเข้ามาทดแทนแทนจะดีกว่าครับจากอะคาเดมี่ที่ทุกคนมองว่าทำเพื่อการตลาดครับแต่ทว่าณเวลานี้ครับทุกๆสโมสรทุกๆทีมครับถึงขั้นที่ว่าต้องติดต่อมาหาทาง Chelsea เพราะว่าอยากได้เด็กจากอะคาเดมี่คอบแฮมเนี่ยไปอยู่ในสังกัดด้วยครับพอด้วยผลงานการปลุกปั้นที่ถูกสะท้อนให้เห็นผ่านทั่วทุกมุมโลกครับว่าความพยายามทุกจุดนี้เนี่ยณเวลานี้ได้ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอนาคตเราไม่แน่ครับผมว่า Chelsea ยุคใหม่เนี่ยอาจจะเป็นยุคที่เป็น new generation ไปเลยครับผมอาจจะเสริมแค่บางจุดครับเพื่อเอามาประสานงานกับเหล่าผู้เล่นกลุ่มนี้ครับและทั้งหมดทั้งมวลคือรายการโอ๊กอยากว่าวครับอยากเรามาว่าวเรื่องอะไรของการลูกหนังเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเราได้ตามเดิมเลยครับชอบคอนเทนต์ของเราก็กดไลค์กดแชร์ผ่านเพจล้ำหน้าเหมือนเดิมเลยนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ตามเดิมเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับไปแอดไลน์ล้ำหน้าตามเดิมเลยครับรับชมข้อมูลข่าวสารวงการลูกหนังพร้อมกับลุ้นกิจกรรมต่างๆนานาเพียบเหมือนเดิมเลยนะครับสัปดาห์หน้าครับโอ๊คอยากว่าวจะเป็นเรื่องราวการว่าวแบบไหนลีลาการว่าวอะไรหรือว่าเรื่องราวข่าวสารสโมสรไหนก็อย่าลืมติดตามกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าขอบคุณและสวัสดีครับ